อ่าเอาน้องใหม่มาใส่น้ำเน่น
มาครับเกาเหลาวงเล่า
นะครับ
ขอบคุณด้วยครับผมเดี๋ยวโฆษณาให้พี่เพิ่นก่อน
คือบ่ใส่ผักกระแยงเขา ไอ้แต่เฮ็ดบ่ได้ผักกระแยงเขาใส่
นี่ครับฝากร้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย
นายไพโรจน์ด้วยนะผมเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแม่นะผม
น้ำซุปบ่ครับ
เอา
มันเป็นหัวเสือน้ำซุปครับใส่ซ้ำนี่เขาเลยเปล่าจักสองขีด
เอาไปอยู่ละเอียดบ่เนาะเกียงพ่อใหญ่ไปรดน่ะ
บ่แม่น
บอกเกียงเนื้อน่ะ
อันนี้เดี๋ยวขึ้นสั่งซื้อให้ครับ
บ่
พะโล้น้ำตก
อันโลดไหม
โอ้มันเข้มข้นเลยครับบ่เทบ่อยากลงเลยเด้
เข้มข้นครับเป็นน้ำเสือครับพอแล้วครับ
มันหมูเต้น
ใส่หลายมันถือหวานจ้วยเลยดิครับ
ดีการ
อีกน้อยอีกน้อย จังถึกใจ พอครับ
โอ้ใส่เบิดโดนพวกกระเทือนน่ะ
อืมมันเข้มข้นเลยเด้นั่นนะ
หลับ
อืมไม่ต้องใส่เยอะ
แม่นอยู่หอมหอม
บ่เอาจาน
งั้น
หอมแบบ
เดี๋ยวได้ลองเดี๋ยวได้สด
กินสมุนไพรคักๆเลยแหละโอเคครับหอมหอมครับผม
สบาย
เดี๋ยวเรา
เอาโฆษณาลูกชิ้นให้เพื่อนอานนท์นะ
ยังเปลี่ยน
โอ้ เพิ่นเฮ็ดธุรกิจใหม่ตัวนี้ครับ
ว้ายโรงงานอย่างใหญ่เลยเหรอ
บ่าวไอ้อานนท์ครับผมเพิ่นเคยมาเล่นน้ำอยู่ครับเพิ่นให้มาเดี๋ยวสิ
มามาคนละตัน
โฆษณาให้เพิ่นอยู่
มา
โอเคครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ ในการ
รับรองทำเมนูให้เชฟใส่กินได้เรื่อยเลยแหละ
นี่นะครับแต่ที่เฮ็ด มือไหนสิได้ซิมมือนี่แหละครับผมกำลังย่างพร้อมส่วนหนึ่ง
เอา เอาสองรสเลยทั้งอันหมูกับเนื้อครับถ้าเป็นเอ็นรับรองแซ่บ
ครับ อืม
ถ้ามันเดือดจังเอาลงเลยครับไม่ต้องใส่อย่างเลยครับนี่แค่เดียวเลยนี่ แล้วก็สุดท้ายโรยแต่ผัก
สามทุ่มก็ไปซื้อเนื้อเนาะ
นี่ครับมีหิ้งห้อยด้วยนะครับผม เพลงนี้เพลงประจำ
จะเบิ่งบ่นี่เนาะ
เสียบใส่
เออแหม่บานแต่
เออโยกโยกโยก
แต่แต่แต่
ครับมือ
บอก บอกที่หลัง
อ่าเสียบอ่าลองแล้วเป็นไงครับ ลูกชิ้นดีวะ บอกเลยน้ำมูวันครับผม
บอกเลยว่าปากโค้งแน่นอนกินใหม่ๆสด
เอาร้อนๆเลยวะ อ่าลองลองครับผมกินข้าวเต่าหมองข้าวย่างนี่แหละครับมันแซ่บ อืมมันหวานเลย ขอสักคำก่อนครับผมไฟไฟไฟ โอ้โหเอาผมไงว่าอย่างนี้กรอบมากฝีมือเลย โอ้โห กับลองว้าวครับผม ลูกชิ้นแซ่บ เยี่ยมเยี่ยมไม่รู้เลย นัมเบอร์วัน
แม่น แม่นบ่เนาะ
ไอ้เบาซิมก่อนมูเราเป็นไงครับลูกชิ้นดีบ่ครับประเทศนี้
โอ้สุดยอดเลยครับ
ห้องแท้เอาไงแถวบ้านเฮานี่สู้ยากรับรองมาขายเรานี่ได้
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยแหละ
ละลายในปาก
เอาเสียบเลยป่ะ
ละลายในปาก
อ่ะพี่แมวกับพี่นุชก่อน เอาพี่นึ่งเถอะดอก
หนึ่งจ้ะหนึ่ง
ไม่ต้องยำเลย
หนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวไอ้ตัวยำง่ายเลยผม
จำได้เด่นผู้สาวหมอนซื้อนุชก็เลย อ๋อ
จำได้คนเดียว
เป็นไง
แซ่บป่ะครับ
แซ่บ
โอ้ทั้งหมูทั้งเนื้อได้นะครับ
จังเลยครับ
สองแบบเลย
สาว
อืมแซ่บแซ่บ
จะคำครับพี่แมว
ไหนมาฝากเลย
เดี๋ยวคุณของฝากเลยครับนั่น
โอ้ได้อ่ะได้อ่ะแซ่บแซ่บ
จังไปเอาไหม ต้องสวนในวันทัวร์ก็ไปเบาไปหาเอาที่นี่เดี๋ยวพาไปกินเหล่าทึ่งเขาคอพร้อม
ขอบคุณหลายๆเด้ออานนท์
สุดยอด
ไอ้พอดีแล้วปิ้ง
ยอดเลยแซ่บไปเลย
พอดีแล้วปิ้งขายตลาดมือ
เพชร
เอาน้ำจิ้มนะเอาน้ำจิ้มราด
เจ้าสั่งออเดอร์มาขายเลย
แมนเลย
มาที่มาครับ
ไม่เอาน้ำจิ้มราดข้าวไหม
สั่งเลย
ยังไงครับแป๊บเดียวเลยครับ
อืม
หมูอร่อยเลย
ผมแซ่บจริง แซ่บทุกอย่างครับบอกเลย
เขาวิ่งอีกก็ได้ตัวนั่นเลยอ่ะ
ต้องอีกผู้หนึงทำเพราะอย่างบ่แซ่บนะครับต้องต้องขอบคุณ
งานคนอย่างฝีมือแหละ
น้องอาผม
ทำไมดอกมัน
แซ่บแซ่บ
สุดยอด
นุ่มเนาะ
วิ่งอีกก็ได้ตัว
ฝีมือหลีกับห่วยผมกินจนแบบโอ้ยลูกศิษย์จังสีมันมีตลาดแต่โดนแล้วเขาเจ้าเก่ง
อันนี้เป็นลูกชิ้นเอ็นตัวนะ
เอาเอา
เก่งอีหลีครับเห็นลูกศิษย์ได้เก่งมากแซ่บครับไอ้บ่าวจ้าครับ แม่นพัวดิเอาแน่เอาแน่ขอบคุณซึ่งในซิมน้ำ
ก็ขอบคุณกับซิมเนี่ยมันหันละลายในปากเนี่ย
เอออีกเอาอีก
อืม
โอ้นี่แหละขอกล่องยังไงกูกูจะห่างออกตั้งแต่
เอาน้ำจิ้มบ่จิ้มเลยครับบ่มีใครกินน้ำจิ้มเลย
แซ่บเลยแหละก็ต้องจิ้มก็ได้
แซ่บ
โอ้ยหอดหอดหอด
ไม่จิ้มก็แซ่บ
แซ่บ เออ
ก็ต้องจิ้มกับแซ่บเนาะฝีมืออีหลี
มันนุ่มเนื้อนุ่มๆนะ
สุดยอด อืมเซฟบ้างไหนเซฟ
ครับ
ครับจังไหน ต้องไปโรงงานเลยไอ้จนเอียเนาะลองเบิ่งแล้ว
คุณหมอที่มอไซค์บ่
สุดยอด
โอ้หนึ่งเส้นใบเตยเนาะ
ต้องห่วงสิ่งแบบนี้
แต่
นี่ครับผมเดี๋ยวไปเมนูต่อไปครับคราวนี้
หอมจิ้ม อืม
เมนูต่อไป
กำลังเดือดเลย
กินเธอจะนะ
อืมแซ่บ
มาครับเอ็นเนื้อ
แต่นีดว่านี่ของ อานนท์คนรอครับผม
ลองเป็นแบบน้ำซุป
แต่ยังว่าของผมมือเขาอยู่ปิ้งขายหมดเลย
บอสปิ้งขายยำเช้าเลยไหมหน้าร้านไหม
ผู้ใดมานั่น โอ้คุณหมอมา
เบอร์เบอร์อะไรล่ะบัดนี้
หมอยังเบ
หมอมาจ่ายยา
ฉีดยาให้ฉันตาย
หมอมาจ่ายยาให้คนไข้แล้วตัว
หมอมาใจ
มีคนไข้กินเหล้าเยอะไป
นี้เป็นคน
เอาเอาอะไร
แล้ว ต้องจ่ายยาแล้วเบียร์
เอ็นหมูเอ็นเนื้อเลยครับผมรวมมิก
อืม โอ้สุดยอดแซ่บอีหลีครับมันเอ็นมักลูกชิ้นเนี่ยครับเอ็นหลายนะ
นี่ล่ะนึกว่าแล้วมีคนมาคือกัน
ว่าแล้วเบียร์เด้
แต่มีเบอร์ทุกอย่างอยู่หันครบจบได้ทีเดียว
ครับนี่ครับกลางนี่ของแท้เลยครับเนี่ย
ยังลึกกว่าที่นี่โอเคครับผม
อืม เสียบใส่แท้ได้ๆเลยเดี๋ยวนี้
แต่สุดท้ายใส่ผัก ผักเขาก็มีขึ้นฉายครับแล้วก็ขาดขาวแล้วก็ผักบุ้งบ้านๆนี่แหละครับผม เบาเราหมักบ้านๆนี่เราเขียดไตมากเรานี่จับใส่เลย
โอ้ย ใส่ของแม่ผมหมาพี่ ตะเวนคนมัน
โอเคครับผม
เจอกัน
นั่นน่ะ
เอาเลยครับ
เมื่อกูมาส่งอยู่อ่ะ
โอ้ไอเลย
เอาไหม
เป่าจะได้เป่าพระตำลึงเลย
เอาซิมให้แน่นั่น
อ่ะพี่นศ
หวานหวานหวาน
โอ้พี่นึงพอผิด
เออเป่าในนะครับ
ซิมให้แน่เพราะว่าเออ
ชิมน้ำก่อน
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
ระวังร้อน
รถก็ต้องมีดาวผมเลย
ตามันแซ่บแซ่
หรอ
แซ่บเลยล่ะ
บนะ แซ่บเลยล่ะว่าสั่นว่า
แซ่บ
แซ่บป่ะครับ
โอ้ยก็
ใส่แต่น้ำซุปนายเพโรดอย่างเดียวนะครับผม
แซ่บ
ถ้าจะไปขายหน้าร้าน
นะ
สนใจต้องจัดโอ้โหอันว่าแซ่บจัดละทางคุณเนาะ
เออของ
พี่แมวครับ สักคำหน่อยครับ
เอ้ยบัดนี้เดี๋ยวจักหน่อยเนาะ
ไอ้ตาแข็งหน่อย ไอ้เอาจังหน่อยนะ
พอดีได้ของไปปลาลูกวะ
แต่กันทั่วสิกลับก่อนมูไง
ตาบ้าของงาม
ซิมน้ำก่อน
ต้องกินไหม
จังใดก็ได้
เด็กน้อยเนาะกับมากับย่างลูกชิ้นน่ะ
แซ่บ
เห็นว่ากูไง
ยังไง
เห็นว่ากูไงไหม
เยอะมาก
บ่บ่
โอ้ยบัว
เป็นไงครับ
โอ้ยเดี๋ยว
แซ่บ แซ่บหวาน
มาแล้วน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวคือเก่าเหลาได้ร้านดังๆเลยผมบอกเลยครับผมจบเลย
อ่า แซ่บหวาน
อืม
แน่นครับไม่ต้องใช้น้ำตาลน้ำหวานเลยอัตโนมัติครับ
หวานเจี๊ยบ
ให้อ่านแล้วยากเลยอยู่
แซ่บอีหลี
ความจริงก็เห็นไหมครับผมกำลังซิมครับตอนนี้
ไม่เห็น
อ๋อผลไม้บ่
ระวังไฟตกเอกที่คนข้างหน้านั่นเด้อ
โอ้ยเห็นมึงไปผู้เดียวเลย
ฮะ
เป่าโดนเกินแต่พี่ผมยังข้าวเดียวนึง นั่นเป็นไหน
แซ่บเนาะ
แซ่บครับของสิล่ะจุดไฟได้เลยครับเป็นหม้อไฟเลย
เลื่อนเลยวะหวานหวานหวาน นัว หวานนัว
มีจับบน
อืมดีดีดีดิ
กินไรเฮียแล้วน้ำซุปอันนี้เข้าไปเลย
แม่น
หวาน
ครับ
แซ่บจริงห่วย
นัว
ไปกันแล้วนะ
จบเลยคือจังร้านก๋วยเตี๋ยวใหญ่เลยห่วย
ปรุงปรุง
ค่อยๆ
จบอีหลี
ให้เอ่อ
ไปเด้อ
เอาไอ้เบาจะค้ำนะครับ
ใส่พริกใส่น้ำส้มนั่น
ครับครับ
จ้า
เหลียงเลย
แล้วถูกแล้วมั้ย แล้วพูดเลย
ห่อนห่อนแล้ว
จะเขาเงี้ยไหนวะล่ะ
ห่อนห่อนห่อนข้อเนาะ
ลูกชิ้นถึกน้ำซุปแบบนี้
จะไปได้นอนข้างนอกกัน
บอกอย่าง
เบ้ยเซลผมมาเสียงไหนเซลเป็นความได้นั่น
เซฟเซฟจับเข้ามาเซฟใส่
นอกลูกว่าซั่นว่า
ว่าบอกเพิ่นมาสินอนทางนอกเพิ่นไปนอนหลังบ้านมันยาก
ระวังหอน เห็นแต่น้ำซุปก็หูดอกว่ามันหอนบ่หอน
อยากว่าเห็นบ่ เบาบาปกันเนาะ
โอ้ในการเลยครับ พอสื่ออีดีครับสั่งอยู่ดอกครับผมในการเฮ็ดกินแซ่บ
ทำเรียนรูปหน่อยเนาะเขาไม่ต้องไปซื้อกระดูกซื้อหยังมาเห็ดน้ำซุปมันไม่ยาก
พี่เพิ่นหาช่องอยู่เด้ล่ะส่งมาให้ไอ้บ่าวนำเด้อครับพี่ไอ้ขวดของผมเบิดผมก็ขอไม้เรื่อยล่ะรับรองเฮ็ดเมนูไอ้บ่าวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวดูกันงาน
อืมมันมันเปื่อยพอดีครับผม เปื่อย
ง่ายจบเลยเขาเล้า
นะครับมาได้ครับ
ทำไมไม่เส้น
ยังก็ได้
แซ่บ
นี่เนาะครับยังไงใส่
แซ่บครับผม
น้ำส้มใส่พริกใส่
น้องเซฟไปถึง
มื้อนี้เขาโฆษณาลูกชิ้นนำไงมื้อนี้
ได้การได้ไหมเซฟ
โฆษณาลูกชิ้นสีพ่นของเพื่อนอานนท์ด้วย
โอ้ เหลืองเสยป่ะ
โอ้ยแขนยาวเนาะ
ซาด้วยเนอะ
กินเป็นกะละมังเลยบ่
อืม
เนี่ยแขนจ่วงมากเลย
อ่อนเนอะ
เขาเรียกว่ากินเป็นกะละมัง
เมียเพิ่นบ่สำบายปานใด้
โอ เป่านิดเดียว
อืม
หันหน้าหนีซื้อช่วงนี้
ผมกลอม
มาพอแล้วขึ้นมากินแล้ว
ผมมากินน้ำกันพี่
แซ่บครับ มามามาขึ้นมาเสียบไส้กินก็ได้นี่ของเราต้องกินกับข้าวสวยเนาะเสียบไส้นี่
ว้าว พี่พี่หันมาพี่ไอ้
ข้าวเหนียวก็ได้
ข้าวสวยมีเด้อนี่เอาบ่
ของกินนะครับ
เอาสวยก็มีเอายกไปก่อน
ไงล่ะ
แต่จะสดดูเลยครับที่หัวรอบอยู่เด้ผมบอกให้
อ่ะ
นั่นอ่ะ
ครับ
ข้าวสวย
เอาสวย
โหข้าวเจ้าพร้อม
เอากินข้าวก่อน
ไอ้หนูลองกันนะ
เนาะรับรองเขากันที่สุดในโลก
อุ้ยนี่แน่ไอ้หนูลองเมืองกันนะอาจารย์
อ่านี่อีก
จากความครับเนาะ
นี่ครับ อุ่นเข่าของแท้ครับบัดนี้
แต่อยากให้แซ่บเอานี่ลงน้ำสายเบ
มา
ยังจิ้มจี้บ่
อุ่นเข่าของแท้
เออพริกเผาพี่เพิ่นติแถมมาน้ำให้ตลอด
ไม่ใส่เหยียบบน
ถ้าได้น้ำซุปมาขวดหนึงเพิ่นสิมีน้ำพริกเผาแบบนี้ให้แต่
มันเป็นป่าอยู่เขา
นี
เตือนนะเด้อเตือนนะเด้อนั่น
่อู้ปิดแต่เช้าเลยป่ะ เปลี่ยนทั้งนั้น
เตือนได้เบาร้องได้อยู่เลยไม่มีปัญหาเบาร้องกันนะ
อืม้
โอ กินนากินครับ
อูมามิ
ต้องห่วง
พี่เขาอุ่นใส่เพชรเลยเหรอ
จัดเลยครับ
เฮ็ดอยู่ดิ
ไปทางนั้นนะ
มันกินมาตายดีดี
เห็นเลย เพชรแบบไม่ซื้อเลย
อืม
ตาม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 พี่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 
น้ำมัน
เฮ็ดอยู่ดิ
แซ่บมากครับผมอยากให้ขึ้นประจำแล้ว
วางเนี่ย
เอาแกะ
เขาจี้ให้พี่เล่นครับนั่นเอาเลยครับ
อืม อืม
เอาบ่เนี่ย
รับแขกได้นั่นครับ
อุ่นเขาอุ่นเขาลองมึงครับลองมึง
อืม ที่หนึ่งของเขตนี่เด้เขาจี้เขานี่แซ่บที่สุดในโลก
อะไรเปียกไอ้อุ่นนะเขา
ที่ดีครับ เออ
มันยังอิ่มเขาอยู่
เขากี้รับแขก เอาแซ่บอยู่
เพื่อนเลยว่าเป็นไหน
เข้มๆเอา
อืมเข้มข้น
ได้การดีว่า
แซ่บมากเนาะ
ข้าจี
นี่นี่ต้องใส่
ลูกชิ้นก็แซ่บน้ำซุปก็นัวครับผม
โอเคครับ
เหงื่อแตกเลยว่ะ
ได้การ
แต่พริกเผาแรงบอกเลยพริกเผามันแรงมาก
โอ้เบิ่งแม่บนเขากองคนหนึ่งเนาะ
แต่ถ้าจะเอาลงในหม้อพี่เพื่อนพี่เพื่อนบ่กิน
แม่นผมจะครับ สามกองหมดแล้วผม สามกองก็อิ่ม
มาเทียมลูกชิ้นเพชรบูรณ์น้ำกันนี่ รับรองว้าว
เอากินอืมลองกินเบียร์
เบียร์จ้ะ
แสดงว่าพร้อมเมื่อเลยตัวนี้
ทั้งเอ็นเนื้อทั้งเอ็นหมูครับผม
โอ้ยของเสีย
พร้อมที่จะลวกลิ้นแต่ความแซ่บนี่
มันก็อยากกินเนี่ยผมซื้อมาให้เลย
แซ่บมากน้ำบัวัน อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม
ของเสียตัวนี้
แจกนี้น้ำจิ้มกันนัวโอ้น้ำซุปกันนัว
อืมว่างคอยกินครับผม
กินกันด้วยกันเข้ากันคัก
เนี่ยเขามีเอ้ย
ยังก่อยเบา
เข้ากันคักเลย
บอล
ไอ้ใช่
นี่แป้งบะลูกชิ้นนี่
จึงยังไง
ฮะ
มีแต่เนื้อเลยบ่นี่
มีเนื้อเนื้อล้วนๆกับเอ็นครับผมเนื้อ
ไอ้ใช่เนี่ย
<laughs> ธรรมดาต้อง
กับเอ็น
โอ้ยปีเลย
แป้งล้วนๆ
เนาะ
<laughs> น้ำซุปก็ต้องหัวหมาพร้อมนะเออ
นี่หัว หัวเตาครับผม
คืออีหยังอยู่สิดิ
อืม
ข้ามเขารออาจารย์โดดแข็งมาเลย
แซ่บมาก แซ่บจริงครับผม
รออาจารย์โดด
เอิญเซียนอยู่แล้วโอ้เอิญกินรู้แล้วเซียนหลงมึงอะ
คนขอบอ่ะ
ใครอยู่ว่าเป็นหนูเหมือน
<laughs> คือเอิญนุกเกลือมาน้ำล่ะ
อื่นจะเป็นแล้ว
แจ็คเนอะ
แม่ส่งผมอยู่บ่
ก็ใครจะตูลำโพง
ต้องหิวของเราจังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละ นะบึงสาว อุตรดิตถ์เนี่ยโอ้แมน นครปฐมโอ้แมน
ยังมาที่เหนียว
นครนายก
นครนายก เนี่ยผุนขาวจั่วเลย
ฮ้อนเลยวะ
บ่ได้เมื่อยเอิ้นซิมเลยอยู่นี่
สาวคอนยก
ครับ อยู่ออสเตรเลียนะผมมีโอกาสเดี๋ยวจะไปเที่ยวหานะครับผม
ไปเลย
โอเคครับ
ไว้ถิ่มทะเลทรายเลยเดี๋ยว Luk Esan
อยู่เมืองร้อนจังหน่อยมีคนอยู่เมืองร้อนครับผม
ไปงูตอบได้ป่ะ
แต่ว่าก็
มันหอนอยู่นี่
อยู่ทั้งเมืองร้อนเมืองหนาวนั่นแหละ
ติด ติดทะเลอยู่บ่ครับ
ที่ทะเลอยู่ป่ะ โอ้ยจะบอก
บ่ติดดอกนี่ผมว่าเมืองหยังบ่ครับ
อยู่เมลเบิร์นอยู่แอดิเลดแล้วก็อยู่มัคคาย
อืม โอ้อยู่หลายหมองเกินพี่
อืม
ยังใส่อยู่ตอน
น้องเยอะ
บ้านหลายหลัง
โอเคครับผม
แม่นแม่นแม่นเมืองที่เจ้าหนีมาบ่อย
ไปเลี้ยงนั่นที่เพิ่นไปเลี้ยงหลานนี่ครับสุดยอดเด้
แม่นบ่ เจ้าแบบว่า
เยี่ยมมาก
โอ้เจ้าไปเปิดคอนเสิร์ตอยู่หันไปอยู่นี่